ในส่วนต่อมาจะพูดถึงเทคนิคปฏิบัติการนะครับ จะเน้นเฉพาะการใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นในการทดลองเกี่ยวกับไทเทรตระหว่างกรดและเบสนะครับ สิ่งแรกที่นิสิตจะต้องใช้ให้เป็นก็คือปิเปตนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้จะใช้ในการตวงสารละลาย หลักการการใช้ปิเปตนะครับ นิสิตสามารถดูหลักการการใช้อย่างละเอียดได้ผ่านคลิปวิดีโอจากลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ หรือ จาก คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ จะมีการสาธิตการใช้ปิเปตที่ละเอียดมากนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายหลักการคร่าวๆให้นิสิตได้เข้าใจนะครับ และเมื่อถึงเวลาทำปฏิบัติการจริงๆ อาจารย์ผู้สอนประจำหมู่จะสาธิตให้นิสิตเห็นภายในห้องปฏิบัติการ อ่ะ เริ่มแรกนะครับ เวลาที่เราจะใช้อุปกรณ์ใดๆก็ตามแต่นะครับ เราจะต้องล้างอุปกรณ์นั้นให้สะอาดนะครับ โดยปกติแล้วปีเปตเนี่ย เมื่อเราไปเบิกปีเปตมาปีเปตจะถูกล้างมาแล้วโดยนิสิตที่เรียนในหมู่ปฏิบัติการก่อนหน้า เพื่อให้เรามั่นใจว่าปีเปตสะอาดจริง เราอาจจะนำปีเปตนั้นไปทำการล้างด้วยน้ำประปาให้สะอาดเรียบร้อย หลังจากนั้น ล้างด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ ที่อยู่ในห้องปฏิบัติการอีกทีนึง ทีนี้ขั้นต่อมาที่สำคัญก็คือ เมื่อเรานำปีเปตที่ทำความสะอาดด้วยน้ำประปาและด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ ในห้องปฏิบัติการแล้ว ปีเปตจะมีน้ำที่ตกค้างอยู่ในนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือก่อนที่เราจะใช้ปีเปตเราต้องกลั้วปีเปตด้วยสารที่เราจะทำการใช้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านิสิตไปเบิกสารมาเป็นขวดตรงนี้นะครับ นิสิตจะต้องเอาพีเพตมาทำการกลั้วสารในขวดนี้ โดยหลักการก็คือนิสิตจะต้องเอาพีเพต จุ่มลงไปในขวดสารนั้น และนำลูกยางนะครับ มาแตะตรงบริเวณปลายพีเพตด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อนิสิตแตะลูกยางเข้าไปแล้วให้ทำการดูดสารที่อยู่ในขวดนี้ ขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ถ้านิสิตมองภาพในสไลด์หน้านี้ให้ดีจะเห็นว่าปริมาณสารที่ดูดขึ้นมาจะดูดเพียงแค่นี้นะครับ ทีนี้ข้อพึงระวังก็คือการที่เรานำลูกยางมาแตะบริเวณปลายพีเพต ในส่วนนี้เนี่ยก่อนที่จะแตะให้นิสิตบีบลูกยางให้เรียบร้อยก่อนนะ บีบลูกยางแล้วค่อยเอามาแตะ แนบกับปลายพีเพตด้านนี้ พอเราคลายลูกยางนะครับ ของเหลวที่อยู่ในขวดลูกกรวยนี้จะค่อยๆไหลขึ้นมา ไหลขึ้นมาประมาณเท่านี้ปุ๊บนิสิตก็เอานิ้วมาทำการปิดบริเวณปลายตรงนี้นะครับ ดึงลูกยางออกเอานิ้วชี้นะครับ ของมือด้านซ้ายตรงนี้ มาปิดก็เป็นอันเสร็จสิ้น ข้อควรระวังก็คือถ้าเราดูดสารนี้ขึ้นไปแล้ว อย่าให้สารที่อยู่ในพีเพตไหลลงมาในขวดลูกกรวยนี้ เพราะว่าถ้าสารไหลลงมาจะทำให้ความเข้มข้นของสารในขวดนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ข้อควรระวังนะ ดูดขึ้นไปแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ อาจจะดูด ขึ้นไปมากก็ให้ดูดไปใช้เลยห้ามปล่อยคืนลงมาอ่ะพอเราดูดสารเข้าไปในพีเพตเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะทำขั้นต่อมาคือเราจะทำการเอียงพีเพตให้อยู่ในแนวระนาบตามรูปตรงนี้นะครับ พอนิสิตทำการเอียงพีเพตให้อยู่ในแนวระนาบตามนี้แล้วเนี่ยของเหลวที่เราดูดมาเพียงเล็กน้อยมันอาจจะอยู่บริเวณกระเปาะตรงนี้ก็ได้ให้นิสิตทำการเอียงนะครับเอียงในลักษณะที่ว่าตอนแรกมันอาจจะอยู่ในแนวระดับตรงนี้นิสิตทำการเอียงในลักษณะแบบนี้ หรือเอียงในลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วก็หมุนไปด้วยเพื่อที่ว่าให้ของเหลวภายในนี้ มันไหลไปให้ทั่วพีเพตนะครับเพื่อที่ว่าของเหลวตรงนี้จะได้ทำการชะน้ำที่มันติดอยู่ภายในพีเพตให้ออกไปเมื่อเรามั่นใจว่าเราทำการกลั้วด้วยสารของเราเรียบร้อยแล้วเรานำสารที่อยู่ในพีเพตนี้ ไปทิ้งนะครับ อาจจะมีภาชนะหนึ่งใบ นะครับหรือนิสิตจะไปทิ้งในภาชนะอื่นๆที่เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการจัดไว้ให้นะครับ เวลาเราทิ้งเนี่ยเราก็แค่เปิดปลายนิ้วชี้ตรงนี้แล้วปล่อยให้ของเหลวไหลลงไปตามแรงโน้มถ่วงนะครับการกลั้วที่ดีอาจจะทำ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะครับแต่ทีนี้ให้สังเกตดีๆว่าถ้าเรากลั้วหลายครั้งสารที่เรามีมันมีปริมาณมากพอไหม เพราะว่าเราจะต้องตวงสารไปทำการไตเตรตอย่างน้อยสองครั้ง นะครับอ่ะโอเคนะประมาณนี้นะทีนี้ในส่วนต่อมานะครับเมื่อเรากลั้วเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำจัดน้ำที่มันติดอยู่ในปีเปตในขั้นตอนที่เราล้างด้วยน้ำด้วยสารที่เราจะใช้ไปแล้วนะครับเราจะนำปีเปตนั้นมาทำการตวงสาร ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะครับเอาปีเปตจุ่มลงไปในขวดรูปกรวยที่มีสารของเราอยู่นะครับบีบลูกยางเอาลูกยางมาแตะตรงปลายพีเพตด้านนี้พอแตะปุ๊บ ค่อยๆคลายลูกยางของเหลวจะค่อยๆไหลขึ้นมา ในช่วงที่ของเหลวไหลขึ้นมาเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ของเหลวไหลช้าก็คือบริเวณกระเปาะตรงนี้นะครับมันจะค่อยๆไหล ช้ามากๆหลังจากนั้นพอผ่านกระเปาะไปของเหลวจะไหลเร็ว ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือนิสิตจะต้องควบคุมลูกยางให้ดีโดยที่ไม่ให้ของเหลวไหลแรงเข้าไปในลูกยางนะครับ ถ้าลูกยางเปียก ลูกยางอันนั้นจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ข้อควรระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ค่อยๆคลายลูกยางให้ของเหลวไหลขึ้นมาภายในพีเพต โดยที่ว่าพีเพตมันจะมีสเกลตรงนี้บอกอยู่หนึ่งขีด เป็นขีดที่แสดงปริมาตร ในที่นี้เราใช้พีเพตขนาดสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าเราตวงสารโดยให้สารมีปริมาตรถึงขีดตรงนี้เราจะได้สารปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้หลักการที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ ภายในปีเปตจะต้องไม่มีช่องว่าง นะครับไม่มีอากาศเข้าไปอยู่จะต้องมีของเหลวบรรจุอยู่เต็มเราดูดขึ้นไปให้เกินขีดปรับปริมาตรตรงนี้ก่อน ในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ถูกไหม หลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วชี้ปิดนะครับแล้วเราจะทำการปรับของเหลวที่ตำแหน่งตรงนี้ที่เราดูดขึ้นมาเกินเนี่ย ให้มันค่อยๆไหลออกมาด้านล่าง โดยให้นิสิตทำการหมุน หมุนปีเปตนะครับ พอเราหมุนปีเปตเนี่ยไอ้ตรงปลายตรงนี้มันจะเกิดช่องว่างเพียงเล็กน้อยทำให้ของเหลวตรงนี้ค่อยๆไหลลงมาสังเกตให้ดีว่าของเหลวของเราถึงขีดปรับปริมาตรหรือยัง โดยสังเกตว่าตรงขีดปรับปริมาตรเนี่ย ท้องน้ำของของเหลวเราจะเห็นว่าของเหลวมันจะมีลักษณะโค้งเว้าแบบนี้ถูกไหมด้านที่โค้งเว้าที่ต่ำที่สุดเราจะเรียกว่าท้องน้ำ เราจะให้ท้องน้ำ อยู่ในระดับเดียวกับ ขีดแสดงปริมาตรเวลานิสิตมองให้นิสิตมองโดยเอาสายตาเล็งตามระดับตรงนี้ ท้องน้ำจะต้องแตะตรงขีดพอดีนะครับโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับทีนี้เมื่อนิสิตปรับปริมาตรได้เรียบร้อยแล้วให้นิสิตเอาขวดรูปกรวยที่สะอาดนะครับ อาจจะเป็นขวดที่แห้งหรือขวดที่เปียกก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องสะอาด เอามาใช้หนึ่งใบนะครับนิสิตนำปีเปตที่ตวงสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาใส่ในขวดรูปกรวยโดยเอาปลายปีเปตจิ้มลงไปในขวดรูปกรวยอาจจะให้ปลายแตะข้างขวดรูปกรวยก็ได้แล้วเปิดปลายนิ้วตรงนี้ออก สารที่มันอยู่ในนี้จะค่อยๆไหลลงไปในขวดรูปกรวย ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนิสิตก็ใจเย็นๆปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาตินะครับไม่ต้องเคาะไม่ต้องใช้ลูกยางเป่านะครับ เมื่อสารมันไหลลงมาจนหมดแล้วนิสิตจะสังเกตว่ามันจะมีสารปริมาณเล็กน้อยติดอยู่ตรงปลายปีเปต ตรงนี้เป็นส่วนที่เกินมานะครับเกินจากสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นห้ามใช้ลูกยางเป่าห้ามเคาะนิสิตมีหน้าที่ก็คือทำการหมุนปีเปตให้ปลายส่วนนี้มันสัมผัสกับข้างขวดรูปกรวยสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับถ้าสารตรงนี้มันสามารถหลุดมาได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่โดยปกติแล้วมันจะค้างอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ปริมาณสารส่วนเกินตรงนี้ห้ามเป่านะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเป่าด้วยลูกยางถ้านิสิตเอาลูกยางมาเป่าตรงนี้สารตรงนี้มันไหลลงไป เราจะตวงได้เกินสิบลูกบาศก์เซนติเมตรและก็ห้ามเคาะด้วยห้ามเคาะปลายปีเปตกับขวดรูปกรวยเพราะว่าไอ้ส่วนเกินตรงนี้ก็จะสามารถหลุดลงมาภายในนี้ได้เช่นเดียวกันอ่ะโอเคนะอันนี้คือหลักการการใช้ปีเปตเบื้องต้นนะครับในการใช้ปีเปตนะครับถ้านิสิตปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับก็คือล้างทำความสะอาดปีเปตได้เรียบร้อยกลั้วปีเปตด้วยสารที่ทำการตวงเรียบร้อยแล้วนะครับนิสิตทำการตวงได้แม่นยำถูกต้องนะครับ หมายความว่านิสิตจะทำการนำสารนั้นมาใช้โดยที่ความเข้มข้นตรงนี้ถูกต้อง ความเข้มข้นก็คือถ้านิสิตกลั้วสารดีไม่มีน้ำที่หลงเหลือจากการล้างปีเปตติดมาด้วยความเข้มข้นของสารก็ถูกต้อง ถ้านิสิตตวงนะครับได้ถูกต้องแม่นยำนิสิตก็นำพาสารมาด้วยปริมาตรที่แม่นยำเมื่อทั้งสองสิ่งนี้แม่นยำหมายความว่านิสิตนำจำนวนโมลของสารมาแม่นยำก็จะทำให้การทดลองมีความแม่นยำยิ่งขึ้นแต่ถ้านิสิตไม่ระวัง หมายความว่านิสิตทำความสะอาดปีเปตไม่ดีนะครับมันยังมีน้ำหลงเหลืออยู่ในนี้เลยความเข้มข้นตรงนี้ก็จะผิดเพี้ยนและถ้าตวงไม่ดีปริมาตรก็ผิดเพี้ยนก็จะทำให้เกิดการนำสารที่มีจำนวนโมลที่ผิดเพี้ยนมาใช้ ก็จะส่งผลต่อการไทเทรตที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นไม่ดีแล้วผลที่ได้จากการไทเทรตก็จะมีความคลาดเคลื่อนด้วยดังนั้นต้องทำความเข้าใจการใช้ pipette ให้ดีนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่เราจะใช้ในการไทเทรตระหว่างกรดเบสก็คือบิวเลตนะครับ การใช้บิวเลตที่ถูกต้องจะช่วยทำให้การทดลองของเรามีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนิสิตสามารถดูรายละเอียดการใช้บิวเลตแบบละเอียดจากคลิปวิดีโอตามลิงก์ตรงนี้หรือ คิว อาร์ Code ที่แสดงไว้ตามนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะอธิบายการใช้บิวเลตแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับขั้นแรกก็คือบิวเลตเนี่ยจะต้องทำความสะอาดด้วยน้ำประปานะครับแล้วก็ ล้างด้วย น้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ ห้องปฏิบัติการหลังจากนั้นจะต้องกลั้วด้วยสารที่เราจะทำการใช้นะครับสารที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์เพราะฉะนั้นนิสิตก็เตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์มาเรียบร้อยแล้วเมื่อเราจะทำการใช้บิวเลตเราก็นำสารโซเดียมไฮดรอกไซด์นั้นใส่ลงไปในบิวเลตปริมาณเพียงเล็กน้อยในที่นี้อาจจะระบุว่าใส่ปริมาณห้าลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นิสิตสามารถมองสเกลอยู่แถวๆนี้ได้นะครับทีนี้ก่อนจะใช้บิวเลตเนี่ยให้นิสิตสังเกตตรงบริเวณก๊อกตรงนี้ก่อนก๊อกตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ปรับให้ บิวเลตตรงนี้สามารถเปิดปิด ให้ของเหลวไหลออกมาได้นะครับตรงนี้จะต้องปิดให้เรียบร้อยนะเราเติมสารตรงนี้ลงไปสักปริมาณเล็กน้อยห้าลูกบาศก์เซน หลังจากนั้นทำการกลั้วนะครับโดยการวางบิวเลตในแนวระนาบหรือแนวระดับในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นทำการเอียงเล็กน้อย ตามนี้นะครับแล้วก็หมุนไปด้วยเพื่อที่ว่าจะให้ของเหลวภายในนี้ ไหลไปให้ทั่วทั้งบิวเลตเป็นการกลั้วเอาน้ำที่มันติดหลงเหลืออยู่ในขั้นตอนที่เราล้างนะครับให้น้ำมันผสมสารตรงนี้แล้วเราจะกำจัดน้ำที่มันติดอยู่ภายในบิวเลตออกไปนะครับก็คือเปิดก๊อก นะครับ สารที่อยู่ตรงนี้ที่เราทำการกลั้ว เราปล่อยไหลออกมานะครับ มันก็จะทำให้น้ำที่เคยมีอยู่ในนี้ถูกชำระล้างออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะนำบิวเลตนี้ไปใช้โดยที่ว่าเราจะทำการเติมสารนะครับ ให้นิสิตปิดก๊อกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เติมสารลงไปในบิวเลตโดยเวลาเติมเนี่ยนิสิตสามารถเติมให้เกินขีดปรับปริมาตรตรงนี้ มันจะมีขีดที่แสดงตัวหนังสือเป็นเลขศูนย์อยู่ เราเติมไปให้เกินขีดตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อมาคือ เราจะต้องเปิดก๊อกตรงนี้เพื่อให้ของเหลวตรงนี้ ไหลลงมาให้เต็มบริเวณที่อยู่ใต้ก๊อก หมายความว่า เราจะต้องเอาภาชนะมาลองนะครับ เราอาจจะเอาบีกเกอร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราเพิ่งใช้เติมในขั้นนี้เอามาวางด้านล่าง เปิดก๊อกให้ของเหลวไหลลงมา สิ่งที่สำคัญก็คือบริเวณใต้ก๊อกหรือบริเวณก๊อกตรงนี้ จะต้องไม่มีช่องว่าง ไม่มีฟองอากาศนะครับ ถ้ามีช่องว่างหรือฟองอากาศ เราจะต้องเขย่าบิวเลตแบบเบาๆ เพื่อให้ของเหลวมันไหลมาเติมเต็มส่วนที่เป็นช่องว่าง หลังจากนั้นเราก็ทำการ ปิดก๊อกนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อเราปิดก๊อกแล้ว เราก็จะนำบิวเลตมายึดกับขาตั้งตรงนี้นะครับ เราก็จะไปเอาขาตั้งแล้วก็ clamp นะครับ มาเซตเป็นดังรูปตรงนี้ เอาบิวเลตมาแขวนไว้ ในขั้นต่อมาเราจะทำการปรับปริมาตรเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราเติม นะครับ เราเติมไว้มากกว่าขีดแรกที่เป็นศูนย์ตรงนี้ เราอาจจะทำการปรับปริมาตรเริ่มแรกอยู่ตรงศูนย์ก็ได้ โดยการเปิดก๊อกตรงนี้ให้ของเหลวไหลลงมา หลังจากนั้นสังเกตบริเวณตรงนี้ว่า ระดับท้องน้ำของมันตรงกับเลขที่เราต้องการหรือยัง ถ้าเราต้องการเซตที่ศูนย์ระดับท้องน้ำก็จะต้องแตะตรงขีดที่เป็นเลขศูนย์พอดี ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการการเตรียมบิวเลต